เรื่องนี้อาจจะค่อนข้างด่วนนิดนึงนะคะ เพราะล่าสุดเกิดเหตุไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ในหลายเมืองของประเทศสเปน โปรตุเกส รวมถึงหลายพื้นที่ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเหตุก็เกิดในช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นนะคะ และถ้านับมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ และตามรายงานก็ระบุว่าเรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบอย่างหนัก แล้วก็ทำให้เกิดความโกลาหลในหลายพื้นที่ของโปรตุเกสแล้วก็สเปนเลยนะคะ อย่างสนามบินนานาชาติหลายแห่งก็ต้องหยุดให้บริการ สัญญาณไฟจราจรไม่ทำงานก็ทำให้การจราจรติดขัด ระบบขนส่งมวลชนต้องหยุดชะงัก โรงพยาบาลไม่มีไฟฟ้าใช้ และผู้คนก็ยังติดอยู่ในรถไฟใต้ดินและลิฟต์เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญคือไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็สัญญาณมือถืออีกด้วยค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดไฟดับนะคะ แม้จะมีรายงานว่าการไฟฟ้าของสเปนและก็โปรตุเกสสามารถซ่อมแซมระบบได้แล้วบางส่วน แต่ในภาพรวมก็ยังคงถือว่าล่าช้า โดยอาจจะต้องใช้เวลานานกว่า หกถึงสิบ ชั่วโมงกว่าที่สถานการณ์จะกลับมาเป็นปกตินะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมอนิเตอร์เรื่องนี้กันต่อไปค่ะ